สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำ ถั่วดำน้ำกะทิค่ะ ทานพร้อมกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวมูนค่ะ จะทานกับสาคูก็ได้นะคะ รับรองว่าสูตรนี้เด็ดค่ะ เราไปดูวิธีทำและขั้นตอนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงถั่วดำนะ น้ำกะทินะคะ ถั่วดำน้ำกะทิค่ะ ก็มีเกลือนะคะ มีใบเตย มีกะทิ แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ แล้วก็ถั่วค่ะ ถั่วมะดำแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ แช่ไว้ก่อนหนึ่งคืนค่ะ แล้วก็มาทำเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราแช่เราจะไปต้มกันเลยค่ะ ไปดูวิธีทำแล้วก็ขั้นตอนเลยค่ะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วค่ะ เราจะใส่ถั่วลงไปนะคะ ต้มพอสุกค่ะ ประมาณสิบห้านาทีก็สุกแล้วค่ะ ถ้ามันสุกก่อนแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ถั่วดำของมาดามก็ต้มครบ สิบห้านาทีแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะบี้แล้วก็จะแตกออกอย่างนี้เลยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เราปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวไปทำกับน้ำกะทิกันเลยค่ะ ตั้งหม้อค่ะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ มาดามใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ กะทิกล่องกะทิขวดได้หมดค่ะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ ความหอมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ดามใช้น้ำตาลสองอย่างค่ะ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว ตามด้วยเกลือป่นค่ะ คนจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ เราจะใส่ถั่วดำที่เราต้มเมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เราจะเติมกะทิอีกค่ะ เราจะเบาแก๊สนะคะ จะเบาแก๊ส จะใส่กะทิลงไปค่ะ รอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ชิมรสดูนะคะ เราจะทานพร้อมกับข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ สาคูก็ได้นะคะ ถั่วดำค่ะ ได้หมดค่ะ หวานอร่อยค่ะ ตอนนี้ถั่วดำของมาดามก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ